ด่าฟ้าแล้วสบายใจไหม
สบายใจ
สบายใจมากไหม
มาก
อ๋อเหรอแล้วถ้าวันไหนไม่ได้ด่าเป็นไง
อึดอัด
มันอึดอัดอ๋อเหรอ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ
อืม
ถึงต้องหาเรื่องด่ามาตั้งแต่เล็กจนโต
ผมก็ด่าฟ้าตั้งแต่เล็กจนโตเลย
อืม
แล้วลูกคนอื่นทำไมไม่ด่า
มันอยู่ห่างได้ไม่ถึง
มันอยู่มันอยู่ห่างด่าไม่ถึง
อืม
เดี๋ยวฟ้าย้ายไปอยู่ต่างประเทศบ้างเลยดีกว่าจะได้ด่าไม่ถึงเอาป่ะ
อืม
เดี๋ยวฟ้าจะไปอยู่ประเทศไอ้นี่เลยนะแม่ ไม่เอาดีกว่าต่างประเทศเดี๋ยวตะโกนได้ยินเดี๋ยวฟ้าจะย้ายไปอยู่ที่พระอาทิตย์เลยดวงอาทิตย์เพราะถ้าแม่จะเข้าไปด่าเนี่ยแม่จะร้อน หรือย้ายไปอยู่ที่ดวงจันทร์เลยดีไหม
อืม
จะได้ด่าไม่ถึง โอเคป่ะ โอเคไหม
ตามใจฉันน่ะจะไปอยู่ที่ไหน
อ่ะแล้วถ้าฟ้าไม่อยู่แล้วแม่จะคิดถึงไหม
คิดถึง
อ๋อเหรอไม่มีคนให้ด่า โอเคง่วงหรือยัง
ง่วง
ทำไมง่วงอ่ะแม่ ทำอะไรอ่ะวันวันหนึ่งทำอะไรอ่ะถึงได้ง่วงอ่ะ นอนทั้งวันยังง่วงอีกเหรอ
อืม
ลุกมาวงมาวิ่งมึงดิ อยากนอนหรือยัง อยากนอนแล้ว ถ้าให้นอนขอร้อยหนึ่งได้ป่ะ ขอร้อยหนึ่งไปซื้อขนมซื้อขนมเซเว่น แล้วให้แม่นอนเลย โอเคไหม
ไม่มีจะให้
ถ้ามีแม่ให้ป่ะ เดี๋ยวฟ้าจดลงบัญชีไว้ก่อนแล้วฟ้าหักจากตังค์ที่ฟ้าจะให้แม่สมมติฟ้าขายรถได้ฟ้าจะให้ตังค์แม่ห้าพันใช่ไหมฟ้าก็หักเหลือเหลือสี่พันเจ็ด เพราะว่าห้าพันลบหนึ่งร้อยจะเหลือสี่พันเจ็ดถูกต้องไหม ถูกป่ะ โอเคนะ
อืม
ห้าพันลบหนึ่งร้อยเหลือสี่พันเจ็ดนะแม่นะ ตกลงตามนี้นะ ตกลงเปล่า
อืม
ยายทุม
มันโกงคนแก่อย่าง
โกงยังไงอะห้าพันลบหนึ่งร้อยมันก็เหลือสี่พันเจ็ดไม่ใช่หรอ แล้วโกงยังไงอะ ฮะ ไม่ใช่หรอ อ้าวแล้วถ้าไม่ใช่แล้วห้าพันลบหนึ่งร้อยต้องเหลือเท่าไหร่
ก็เหลือสี่ แปดร้อย
สี่พันแปดเหรอ อ่าโอเคเหลือสี่พันแปดก็ได้ ถ้าเหลือสี่พันแปดแปลว่าไม่โกงนะ อ่าอ่าโอเคโอเคงั้นนอนหนาวไหมเนี่ย ห่มผ้าไหม
อืม
ห่มแค่ไหนอะ ห่มแค่นี้ห่มแค่นี้
อืม
อ้าว
หรือห่มแค่นี้
น่าจะได้รับการตรวจสอบว่าไม่ถูกต้อง
ห่มแค่ไหน